สวัสดีครับพี่เพื่อนเพื่อนท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกท่านครับ วันนี้ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีอีกแล้วนะครับไทยจะพาไปทำบุญพิธีทอดกฐินสามัคคี วัดทุ่งสกุลทองนะครับผม วันที่ 20 เดือนตุลาคมพศ 2567 ที่ผ่านมานี่นะครับผมพิธีทอดกฐินสามัคคีเพื่อสมทบทุนสร้างอุโบสถ หรือโบสถ์วัดทุ่งสกุลทองนะครับผม ครับพี่เพื่อนๆท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกท่านครับวัดทุ่งสกุลทองตั้งอยู่ที่ตำบลจระเข้เผือก อำเภอด่านมะขามเตี้ยจังหวัดกาญจนบุรีนะครับผมวัดทุ่งสกุลทองหรือทุ่งยาวนะครับผม อนุโมทนาสาธุสาธุดีใจกับหลวงพ่อด้วยนะครับที่ได้ต้อนรับกฐินสามัคคีเพื่อสมทบทุนสร้างโบสถ์หรือวิหารวัดทุ่งสกุลทองในวันนี้ครับ วันที่ 20 เดือนตุลาคมที่ผ่านมานี้นะครับอนุโมทนาสาธุสาธุสาธุร่วมกับเจ้าภาพ ทุกภาคส่วนกำนันผู้ใหญ่บ้าน หรือคณะกรรมการวัดร่วมกันจัดงานนะครับผม สาธุสาธุสาธุชมร่วมกันครับ ระวังลื่นนะครับระวังลื่นนะครับ เดินริมนี้ครับเดินริมนี้ระวังลื่นนะครับ เดินมานี้นะครับเดินมานี้ริมนี้ครับแห้งๆนะครับ
ครับขออนุญาตพระพุทธเจ้านะครับ ก็
ครับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกท่านครับพิธีการทอดกฐินครั้งนี้ ก็ได้นำพุ่มกฐินพร้อมผ้าไตร แห่รอบวิหารโบสถ์วัดทุ่งสกุลทองด้วยนะครับผม อนุโมทนาสาธุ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 กับญาติสายบุญสาธุชนทุกท่านด้วยนะครับผม พิธีแห่ก็ได้แห่ถึง3รอบเลยทีเดียวนะครับผม สาธุสาธุสาธุ ชมร่วมกันนะครับผมเดี๋ยวไปดูกิจกรรมภายใน ด้านศาลาหลวงพ่อคอยต้อนรับญาติสายบุญอยู่แล้วครับผม ไปครับ ครับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกท่านครับขณะนี้เวลาก็มาถึงแล้วครับที่จะถวายกฐิน แด่พระนุเถรานุเถระหรือเจ้าอาวาสวัดทุ่งสกุลทองพระครูใบพิกาสมานนะครับผม อนุโมทนาสาธุสาธุดีใจกับหลวงพ่อด้วยนะครับฝ่ายญาติโยมก็ได้น้อมนำ พุ่มกฐินนะครับมาถวาย เพื่อสักการะบูชาหรือ สมทบทุนสร้างโบสถ์หรือวิหารวัดทุ่งสกุลทองครั้งนี้ด้วยนะครับผมชมร่วมกันครับ ครับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกท่านครับพิธีการถวายกฐินครั้งนี้ ทอดกฐินสามัคคีครั้งนี้ก็เสร็จสมบูรณ์ด้วยดีต่อมาก็จะเป็นกิจกรรมอิ่มบุญอิ่มท้องนะครับผมจะขาดไม่ได้เลยทีเดียวกองทัพต้องเดินด้วยเสบียงนะครับผม
ส้มตำคุณบางออนครับครอบครัวครับผม ส่วนด้านนี้ก็คุณอาร์ต พินทองครอบครัวครับผมก๋วยเตี๋ยวไก่นะครับผม มาด้านนี้ก็เป็นด้านของ คุณวรวรรณนะครับบ้านโป่ง คุณวรวรรณบ้านโป่งนะครับผม โอเคครับ คุณวรวรรณบ้านโป่งก็มีข้าวโพดป๊อปคอร์นนะครับข้าวเหนียวหมูครับ โอเคนะครับผม ถัดมาก็มีร้านน้ำด้านหลังครับ ด้านหลังครับ โอเคครับผมครับโอเคครับ ด้านนู้นก็ไอศครีมครับ ไอศครีม ชื่อร้านน้องไบร์ทน้ำดื่มครับ เขาบอกว่ามาถ่ายข้างหน้าครับ ข้างหน้าก็จะไปถ่ายเหมือนกันครับแต่มันแฉะ ครับโอเคครับน้องไบร์ทน้ำดื่มออกโรงทานร่วมกันกับทางวัดทุ่งสกุลทองนะครับวันนี้อนุโมทนาสาธุร่วมกันนะครับสาธุสาธุสาธุครับ ไปดูด้านหน้าครับ FC บอกว่าให้ไปดูด้านหน้าไปทำไม ครับไปดูด้านหน้ากันครับ น้องไบร์ทน้ำดื่มนะครับ สถานที่นั้น ฝนตกครับวันนี้ แฉะเลยทีเดียว ครอบครัวศรีสงครามวันนี้ออก ซุ้มลงทานข้าวเหนียวหมูนะครับผม ข้าวเหนียวหมูนะครับผมนี่ก็คือน้ำจิ้ม
ใช่เปล่า ฝนตกไม่สบายนะ
ให้บริการ ครับผมครับ เดี๋ยวนะครับ คิวรอยาวครับคิวยาว ว่าไงนะครับผม ครับผมเดี๋ยวกลับมาครับวนกลับมาทำงานก่อนครับขอบคุณครับสาธุสาธุ ขออนุญาตถ่ายรูปก่อนนะครับผม1 2 3โอเคครับผม ครับผม แถวนั้นยาวทีเดียวครับไปนู่นเลยครับ ชื่อร้านอะไรครับ ชื่อหน้าร้านร้านชื่อ ครับวันนี้มีอะไรมาบ้างครับ แล้วอะไรอีกครับวันหลังนะครับผม อนุโมทนาสาธุถ่ายรูปหลังร้านเนาะครับโอเคครับผมโอเคครับผมขอบคุณครับผมครับ ครับร้านป้าโสภีดวงทองลูกชิ้นทอด โดนัทครับ แถวยาวทีเดียวนะครับผมอนุโมทนาสาธุร่วมกันนะครับวันนี้ออกโรงทาน กฐินสามัคคี วัดทุ่งสกุลทองทุ่งยาวครับอนุโมทนาสาธุร่วมกันนะครับสาธุสาธุครับ
กินได้นะคะ
ครับผมครับขอบคุณครับครับขอบคุณครับ ส่วนร้านนี้ ร้านชื่อร้าน คุณ
ใจบูชา
สมใจบูชานะครับผมอนุโมทนาวันนี้ออกอะไรบ้างครับ ก๋วยจั๊บ
ก๋วยจั๊บกับน้ำ
น้ำนะครับผมก๋วยจั๊บกับน้ำ สาธุร่วมกันนะครับผม ก๋วยจั๊บกับน้ำ ครับผม เห็นแต่หลังไม่เห็นนะ <laughs> เป็นครอบครัวคุณอำนาจนะครับลูกชิ้นทอดครับ ชิ้นทอด อนุโมทนาสาธุร่วมกัน คุณนายืนอยู่ข้างหลังคุณอำนาจยืนอยู่ข้างหลังนะครับ FC บอกว่าคุณอำนาจยืนอยู่ข้างหลังโอเคครับ อนุโมทนาสาธุร่วมกันนะครับได้ออกโรงทาน ทำบุญกุศลวันนี้ของวัดทุ่งสกุลทอง เป็นกิจกรรม กฐินสามัคคีครับอนุโมทนาสาธุร่วมกันครับสาธุสาธุดีใจกับคุณอำนาจด้วยนะครับ
ครับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกท่านครับสำหรับ ท้ายสุดท้ายบุญกฐินสามัคคีวัดทุ่งสกุลทองก็เอาไว้ประมาณแค่นี้ก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้นะครับกดติดตามไว้เพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆแล้วท่านก็จะได้ชมคลิปนั้นๆก่อนใครๆสำหรับท้ายสุดท้ายนี้ไทยขอล่ำลาไปก่อนขอคำว่าสวัสดีมีชัยโชคดีมีสตังค์ใช้จะเดินทางขึ้นเหนือล่องใต้ก็ปลอดภัยทั้งไปและกลับโชคดีมีชัยตลอดปีตลอดไปนะครับขอล่ำลาไปก่อนสวัสดีครับไปแล้วครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ